สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เกี่ยวกับ Ultimate Royale หรือโหมดใหม่นี้นะครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเพื่อนๆหาโหมดนี้ไม่เจอมันจะอยู่ในซีซั่นและฝั่งขวามือนะครับ Ultimate Royale ซึ่งโหมดนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Crew ที่เพื่อนๆสามารถไปลงในห้องที่ไม่มีบอทเลยแข่งกับผู้เล่นเท่านั้น และบอกเลยว่าตึงมากแน่นอนเพราะกฎและกติกานั้นไม่เหมือนกับโหมดคลาสสิกที่เราเล่นกันอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมจะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับกฎเบื้องต้นที่เพื่อนๆควรรู้ก็จะมีดังนี้เลย 1. เพื่อนๆจะต้องอยู่ในระดับ Crown หรือสูงกว่าเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเข้าเล่นโหมดนี้นับตั้งแต่ซีซั่นล่าสุดหรือซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับณปัจจุบันเขาได้วางแผนไว้ว่าโหมดนี้นั้นจะมีทุกๆซีซั่นหรือทุกๆการ re-rank ไปแล้วประมาณ 14 วัน โหมดนี้จะเปิดให้เล่นทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะครับจนถึงเที่ยงคืนในวันปกติ และเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนในวันเสาร์อาทิตย์ โหมดนี้นั้นจะเล่นเป็น TPP Squad หรือทีม 4 คนเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆมาคนเดียวมันก็จะ Auto Matchmaking ให้นะครับ ก็คือไปเจอกับคนอื่นนั่นแหละ map ที่เพื่อนจะได้เล่นนั้นจะเป็นแค่ Erangel แบบคลาสสิกเท่านั้น ซึ่งใน map นั้นจะไม่มีฝนไม่มีหมอกไม่มีอะไรเลย จะเป็น map Sunny Day หรือก็คือท้องฟ้าแจ่มใสเท่านั้นนะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ เวลาทำการของตัว Ultimate Royale นี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละ Time Zone นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นกับเพื่อนตัวเอง ก็ต้องอยู่ใน Time Zone เดียวกันนะครับ ส่วนกฎและกติกาภายในห้อง ห้องนี้จะมีผู้เล่นอยู่เพียงแค่ 64 คนเท่านั้น หรือ 16 ทีม map นี้นั้นจะไม่มี Red Zone ใด ๆ เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะเจอ Red Zone ส่วน Blue Zone วงต่างๆ หรือ damage ของ Blue Zone และรวมถึงทางด้านของการ drop ของต่างๆ นานา ที่อยู่ใน map นั้นจะเป็นไปตาม rate ของ Esports เลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะได้ฝึกแบบแท้จริงเลยนะครับ ว่าห้องใน Esports ที่เขาแข่งกันจริง ๆ นั้น จะมี feel ประมาณไหนบอกเลยว่าโคตรดี อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ shop ร้านค้าและตัว flare gun นั้นจะไม่มีในโหมดนี้นะ รวมถึง Aim Assist หรือตัวช่วยเล็งทุกอย่างจะถูกปิดไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆติด Aim Assist หรือการช่วยเล็งนั้น ผมแนะนำให้ลองปิดก่อนเข้าห้องนี้นะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอห้องแล้วและอยู่ในเกาะเกิดแล้ว ห้ามกดออกเป็นอันขาดนะครับ เพราะมันนับนะ ถ้าหากเพื่อนๆเจอศัตรูที่แบบเอ้ยโอ้โหไม่อยากเล่นกับคนนี้แม่งเก่งเกินอะไรเงี้ย กดออกไม่ได้นะครับ กดออกมันลบคะแนนเลยนะ มันจะนับว่าเป็นโดดเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วคิดดีๆก่อนกดออกนะ ข้อมูลต่างๆ หรือ statistic ต่างๆ ที่ได้ทำไปในโหมดนี้นั้น จะมีการคำนวณและคิดแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว stat ของเพื่อนนั้นจะแตกต่างจากโหมดปกตินะ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอีส่วนการนับคะแนนก็จะคล้ายคลึงกับตัวห้องจริงนะครับ แต่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่สกอร์นั้นมีการติดลบด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆติด1ถึง8เพื่อนๆก็จะได้รับคะแนนหมดทุก rank เลยนะครับ1จนถึง 15 ตามตารางนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 10 เมื่อไหร่ก็จะติดลบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็จะรับคะแนนเสริมด้วยนะครับ 1 คะแนนต่อ 1 kill ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆติด top 1 นะครับ เป็น 15 คะแนน และมีอยู่ 10 kill ก็จะกลายเป็น 25 คะแนนนั่นเองสำหรับ rank ต่างๆ ในโหมดนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 rank นะครับ ซึ่งแต่ละ rank นั้นจะมีช่วง mini tier อยู่ 5 rank ย่อย หรือก็คือประมาณ 100 คะแนนต่อ rank ย่อยนั่นเอง ซึ่งจะมี rank สูงสุดเป็นระดับ Legend และทุกๆ 100 คะแนนขึ้นไปนั้นก็จะเป็น mini tier ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งระดับ Legend นั้นจะมี mini tier แบบไม่จำกัดนะ1จนถึงเท่าไหร่ก็ว่าไปที่เพื่อนสามารถไต่ rank ได้ ส่วนของรางวัลต่างๆ นานานั้นมันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ที่เพื่อนสามารถเก็บได้เลยณตอนนั้นที่เพื่อนไต่ถึงนะครับ อย่างเช่นไอตัวเหรียญข้างบนเนี่ย อันนี้คือผมเก็บได้เลยนะ แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลในซีซั่นนะครับ เมื่อจบซีซั่นเท่านั้นถึงเพื่อนๆจะได้รับของรางวัลนั้นๆ ก็คือเนี่ยถ้าเกิดผมไต่ไปถึงระดับ Supreme ก็จะได้ไอ้ของ 2 ชิ้นนี้นะ แต่ไอ้ฉายาต้องรอจบซีซั่นนะครับ สำหรับคนที่แบบจริงจังจริงๆนะครับและอยากจะไประดับ Esports ไม่ต้องกลัวนะ เพราะนอกเหนือจากการที่เพื่อนๆสามารถติด top และได้ฉายาต่างๆ นานา เพื่อนๆยังได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทีม Esports อีกด้วย ก็คือ 1 ถ้าเกิดเพื่อนๆติด top 500 จริงๆ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะได้ทดลองทีมกับทาง Official นะครับ 2 ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีทีมอยู่แล้ว และเพื่อนๆเล่นดีจริงๆ ทีมของเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ได้รับเชิญไปแข่งใน PMGO Qualifier ซึ่งจะผ่านการคัดรอบแรกไปทันทีโดยที่ไม่ต้องลงเลย บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวสำหรับใครที่แบบจริงจังจริงๆนะครับผมก็แนะนำโหมดนี้มากๆนะเพราะมันก็อารมณ์เหมือนแบบได้ฝึกก่อนที่จะไปแข่งจริงว่าเอ้ยเราเก่งพอหรือเปล่าวะถ้าเกิดเทียบกับคนทั่วไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะ ห้องนี้มันไม่ได้มีแค่โทรศัพท์เท่านั้นไงมันอาจจะมี iPad ด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความไม่เท่าเทียมเล็กๆน้อยๆแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถสู้กับ iPad ได้ เพื่อนๆก็เก่งมากๆแล้วเอาจริงๆ เพราะในการแข่งจริงหรือในการแข่งแบบ e-sport มันใช้ได้แค่โทรศัพท์เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแบบไปแข่งระดับนั้นจริงๆ ผมก็แนะนำนะให้ใช้โทรศัพท์ในการแข่ง Ultimate Royale ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้สนใจในการแข่งแบบระดับ e-sport ก็เล่นใน iPad ปกติได้เลยนะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลต่างๆ นานา และนั่นก็คือบทสรุปเกี่ยวกับโหมด Ultimate Royale